สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ก็เอาอย่างนี้นะสำหรับวันนี้นะครับ มีนะฮะต้องบอกว่า เอฟ ซี นะครับ หรือลูกค้านะที่สั่งหนังสือกับผมนะครับ แล้วก็ไลน์มาถามนะครับ คืออย่างนี้ผมขออนุญาตตอบแบบ เอ่อกลางๆแล้วกันครับ เวลาสมมุติว่าลูกค้านะครับ เกิดว่าจะไปซื้อพระนะฮะจากคนอื่นเนี่ยแล้วส่งมาให้ผมเช็คอย่างเงี้ยนะฮะผมส่วนมากนะครับ ผมจะไม่ตอบนะ เพราะมันมีปัญหา มันจะมีปัญหาภายหลังตามมานะครับ แล้วก็ผมไม่สามารถบอกได้ว่าองค์นี้เอ่อมีคนขายเท่านี้นะครับ แพงไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมขอสงวนที่จะไม่พูดนะครับ เพราะในอนาคตมันจะมีปัญหากันแน่นอน เอาเป็นว่านะครับ ราคาพระนะฮะอยู่ที่ความพอใจนะครับ ทั้งสองฝ่ายระหว่างคุณนะครับ แล้วก็คนขายนะครับ เท่านั้นนะครับ เอ่อเขาเรียกว่านะครับ คนกลางหรือบุคคลที่สามเนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อยู่ที่การตกลงระหว่างคุณกับเจ้าของพระนะครับ ราคาอยู่ที่ความพอใจนะครับ ผมตอบแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อ่ะนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับที่สั่งหนังสือผมไปนะครับ เข้าใจว่าน่าจะติดตามในช่องผมด้วยนะครับ หรืออาจจะไม่ได้ติดตามนะ ก็จะถามว่าเอ่อเนื้อสามกษัตริย์เนี่ยนะครับเอ่อผิวเดิมนะครับ เอาเป็นว่าผิวเดิมหรือผิวใหม่เนี่ยดูยังไงนะครับ ผมจะสอนอย่างนี้นะครับสำหรับนะครับกรมตำรวจ แปดสิบ ปีลอยองค์นะครับ หรือแม้แต่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะหรือแม้แต่แปดเหลี่ยมนะครับ ผิวพระเนี่ยเนื้อสามกษัตริย์เนี่ยจะเป็นโซนประมาณอย่างเงี้ยนะ ผมให้พี่ๆดูเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นผิววาวๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แต่บางทีนะครับ บางทีพี่ๆไปเห็นรูปนะครับ ในเน็ตหรือในที่ไหนก็ตามเนี่ย บางทีสีอาจจะสด อาจจะเกิดจากการแต่งภาพนะครับ อาจจะเกิดจากแสงนะครับนะฮะก็ก็เวลาดูก็พิจารณาส่วนนั้นด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมผิวเดิมๆเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ แบบนี้เนี่ยเป็นผิวที่ดูง่ายนะครับ บางคนก็จะถามว่าเฮ้ยสามกษัตริย์ต้องมีเส้นคาดเชือกที่ผมเคยบอกนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ดูผิวพระเป็นหลักเห็นไหมนะครับ แบบเนี้ยนะครับ เนื้อนาคเนี่ยก็จะออกประมาณโทนอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ ดูให้ติดตานะครับ จะเป็นประมาณอย่างนี้ แต่ถามว่าผิวแบบสดมีไหมก็มีนะครับเนี่ยพี่ๆดูสังเกตเห็นไหมบริเวณด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จุดที่ที่อยู่ส่วนลึกขององค์พระเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือร่องรอยอยู่เห็นไหมเนี่ยแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยเป็นการดูนะครับ ผิวพระ นะฮะว่าเดิมหรือไม่เดิมนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับแบบนี้จะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วบางทีเนี่ยเนื้อสามกษัตริย์นะครับผิวพระนี่อาจจะเป็นโทนแบบนี้นะครับพี่ๆดู นะครับเนี่ยแบบนี้ นะครับเนี่ย นะครับนี่ จะมีความดำนะครับ นะฮะนี่แบบนี้นะครับเห็นไหม นะครับเนี่ย โทนสีนะครับจะไม่หนีกันเนี่ยเห็นไหม นี่พี่ดูนะครับ นะเนี่ยนะครับ จะประมาณนี้นะครับดูแบบว่า เบื้องต้นนะครับเนี่ยนะครับ นี่ นะครับแต่ถ้าจี๊ดจ๊าดเกินหรืออะไรเกินไปเนี่ยก็พิจารณาดีๆนิดนึงนะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่ อันนี้ผมเพิ่งได้มานะก็ถือโอกาสส่องให้พี่ๆดูเห็นไหม องค์นี้สวยนะ ต้องบอกว่า นะครับสวยเพราะว่าอะไรนี่พี่ๆดูเม็ดพระศกเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องสงสัย <laughs> ทำไมมองไม่ชัดนะครับเพราะว่ากรอบมันเก่าแล้วนะครับเห็นไหม องค์นี้นี่จมูกโด่งนะครับ เม็ดพระศกเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยพี่เห็นไหม นะครับ นี่ นะครับนี่ นะครับแปดเหลี่ยมเนี่ยสำหรับเนื้อเงินนะเขายังดูพวกขอบนะครับอันนี้ก็จะแยกย่อยมาอีกว่าเป็นขอบกระจก นะครับขอบกระจกก็คือดูบริเวณด้านด้านด้านกรอบเห็นไหมฮะถ้าเงาเงาอย่างนี้เขาจะเรียกว่าขอบกระจก นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับมีทั้งขอบกระจกแล้วก็ขอบที่เป็นลักษณะทรายๆหยาบๆนะครับ นี่จะมีสองแบบ นี่ผมให้ดูองค์นี้ นะครับนี่องค์นี้ไม่มีคอแต่สวย นะครับนี่ คือพระบางองค์นะครับเก็บพระการเอ่อเขาเรียกว่าเก็บผ่านกาลเวลามานะครับสภาพก็จะสวยตามกาลเวลาเป็นพระที่ดูง่าย นะครับนี่ นะองค์นี้ โอเคนะครับใครมีพระนะครับผมก็สอนดูเบื้องต้นไปแล้วนะครับนี่ใครมีพระอยากปล่อยนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับยินดีรับเช่านะครับนอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับไปหมดนะครับบริการนะครับเต็มที่ นะครับส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดผมบอกเสมอนะครับว่าสามารถส่งพระมาก่อนได้เลยนะครับโอเคนะฮะก็ใครมีพระนะครับรุ่นนี้ นะครับเกจิคณาจารย์เครื่องรางของเก่านะครับอื่นๆอยากขายติดต่อหาผมได้เลยไม่รับเช็คพระนะครับ เก๊แท้ทุกกรณีนะครับไม่รับประเมินมูลค่านะครับท่านใดส่งมาแล้วเนี่ยผมไม่ตอบก็อย่าโกรธนะครับผมขออนุญาตตอบเฉพาะท่านที่สนใจนะครับนะฮะโอเคนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ใครมีพระนะครับอย่าลืมนึกถึงผมนะฮะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ